กับผมนายอรรถกรคำภักดี กำนันตำบลบ้านเขือง ในนามประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ขอกราบขอบพระคุณนายคณพจน์นิธิธนาพลนายอำเภอเชียงขวัญ ที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2568 กับผมขอ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวตำบลบ้านเขือง 2. เพื่อให้ชุมชนมีส่วนในกิจกรรมสืบสานประเพณี ได้ทำกิจกรรมร่วมกันก่อให้เกิดความสามัคคีปรองดอง 3. เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ ของชาวตำบลบ้านเขือง สำหรับการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2568 ได้กำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 17 18 19 พฤษภาคม 2568 โดยได้รับงบประมาณอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเขือง การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟในครั้งนี้กับผมต้องขอกราบขอบพระคุณองค์การบริหาร ส่วนตำบลบ้านเขืองที่ให้การอุดหนุนงบประมาณในการจัดงาน ต้องขอบพระคุณสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงขวัญ ที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมารักษาความสงบเรียบร้อย คณะกรรมการหมู่บ้านทุกหมู่บ้านตลอดจนข้าราชการพนักงานส่วนตำบลทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2568 ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ประธานคณะกรรมการจัด งานประเพณีบุญบั้งไฟ ท่าน กำนันอรรถกรคำภักดี ท่าน ปรีชาบัวเลิงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเขือง ท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเขือง ท่านปลัด อบต.บ้านเขือง ท่าน ผู้แทนท่านผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรบ้านเขือง ท่าน แขกผู้มีเกียรติ พี่น้อง ชาวตำบลบ้านเขืองที่รักเคารพทุกท่าน วันนี้ผมรู้สึก ยินดี และเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วม ในกิจกรรมงาน ประเพณีที่ดี งามนะครับคือบุญประเพณี บุญบั้งไฟประจำปี 2568 ปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วนะครับที่กระผมได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม ในการจัดกิจกรรม บุญประเพณีบุญบั้งไฟ นะครับก็เป็นการสืบทอด หรือว่าสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดี เป็นประเพณีท้องถิ่นนะครับในช่วงเดือน 6 ของทุกปีก็จะมีการจัดกิจกรรม หลายๆหมู่บ้านนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดี สำหรับ การจุดนะครับจุดบั้งไฟก็ อาจจะ มีขรุขระนิดหน่อยนะครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้ วันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ มี เรียกว่าผู้แทนพระองค์นะครับได้ เดินทางมา ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มีโครงการธรรมะ นาวาวังนะครับที่จัดที่ ศูนย์สาเจตฮอนนะครับตั้งแต่เช้าจนถึง 17 นาฬิกาพี่น้องชาวตำบลบ้านเขืองนะครับที่ได้แสดงออก ถึงความ รักความสามัคคีแล้วก็สืบสานประเพณีที่ดี ที่สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ ก็ขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์นะครับฟ้าฝนก็ขอให้ตกต้องตามฤดูกาล ตกอย่างพอดีนะครับไม่ให้มีน้ำท่วมนะครับสำหรับปีนี้ ก็ ขอบคุณนะครับท่าน นายกอบต.บ้านเขืองท่านกำนัน ตำบลบ้านเขืองท่านคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับปรารถนาสิ่งใดขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรผมขออนุญาตเปิด งานประเพณีบุญบั้งไฟ ของตำบลบ้านเขืองประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ
กราบขอบพระคุณท่านคณพจน์